อ่ะเดี๋ยวสวัสดีทุกคนที่เข้ามากันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดในเรื่องของระบบค่าปราบปรามที่เกมเพิ่มเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าปราบปรามเนี่ยมันจะต้องแบบลงเนสยังไงนะฮะบริหารค่าปราบปรามยังไง แต่ละตัวละครเนี่ยฮะมันใช้ได้แค่ 240 แต้มนะครับผมวันนี้คอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะฮะก็คือจะมาแนะนำแผนในการใช้ค่าปราบปรามยังไงให้คุ้ม ผมมีเทคนิคครับในการที่จะสามารถใช้แต้มเกินได้ 240 แต้มเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าแต่ละดันเนี่ยมันได้แต้มกี่แต้มนะครับก็คือแมนติธรรมดานะครับจะใช้ 20 แต้มแมนติเฮลเนี่ยจะใช้ 30 แต้ม แล้วก็อโพ normal ใช้ 30 แต้มนะครับแล้วก็อโพเฮลเนี่ยใช้ 50 แต้มนะครับผมแนะนำก่อนสำหรับตัวหลักนะครับที่พลังประมาณ 25K ขึ้นไป แล้วก็มีบัตรเสริม 2 ใบนะฮะคนที่เติมพาร์ท 6,800 บางคนอาจจะสงสัยไงว่าเอ้ยมันจำกัดแต้มมาแล้วเราจะเอาบัตรเสริมไปทำอะไรนะฮะอันนี้คือแผนที่ผมมาแนะนำให้นะครับนี่ครับแผนที่1นะครับสำหรับคนที่มีบัตรเสริม 2 ใบใช่ไหมเราจะสามารถใช้บัตรเสริมครับในการลงอโพ normal 5 รอบเลย เป็นลงอโพ normal 5 รอบ แล้วก็อโพ Hell อีก 2 รอบนะฮะ แต้มรวมทั้งหมดมันจะเกินมา 10 แต้มนะฮะแต่มันจะสามารถลงได้อยู่นะแล้วก็ได้ของอยู่นะครับอันนี้ใช้แต้มทั้งหมด 250 แต้มนะฮะแผน 2 ครับแผนนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะหาชุดด้วย อยากจะหาประดับด้วยใช้อโพ normal 4 ครั้ง ต่อด้วยอโพ Hell 3 ครั้ง พอนับรวมแต้มแล้วมันจะได้ 270 แต้ม ถ้าลงตามนี้นะลงตามนี้ตามแผนเป๊ะๆนะครับผมจะได้แต้มทั้งหมด 270 แต้ม อันนี้คุ้มเลยนะฮะใช้แต้มคุ้มเลย แล้วก็แผน 3 ครับสำหรับคนที่ได้ชุดอโพครบแล้วนะฮะแล้วต้องการหาประดับก็คือนี่เลยลงอโพ normal 1 ครั้ง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเอาไปลงอโพ Hell ครับ 5 ครั้ง จะใช้แต้มทั้งหมด 280 แต้มเลยนะครับ อันนี้คุ้มมากนะครับสำหรับคนที่พลัง 25K นะลงไหวได้ทุกดันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมาสำหรับคนที่สายฟรีคนที่ไม่ได้เติมบัตรเสริมนะฮะหรือว่าตัวรองอะไรอย่างนี้นะครับมาดูตรงนี้ได้นะฮะพลัง 25K นะฮะถ้าไม่มีบัตรเสริมนะครับผมก็จะ ลงดันแมนติคอนะครับธรรมดา 2 รอบอโพธรรมดา 3 รอบอโพเฮล3 รอบนะฮะอันนี้จะใช้ 280 แต้ม อันนี้คุ้มเลย แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้เติมนะฮะสายฟรีอยากจะเติมนะฮะก็มาเติมกันที่ Junebiko Shop กันได้เลยนะฮะ เติม DragonNest M Classic ครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ แพ็ค 6,800 นะครับผมก็แนะนำให้เติมแพ็ค 590 นะครับผมจะได้ตัวบัตรเดือนทั้ง 2 ใบเลย ตามนี้เลยนะ ฝากกันไว้ด้วยฮะร้าน Junebiko Shop นะฮะ โอเค มาที่เนื้อหากันต่อ <laughs> สำหรับสายฟรีนะที่ไม่ได้เติมแล้วก็พลังประมาณ 20K ลงไปนะฮะ ในกรณีที่ลงอโพเฮลไม่ไหว เราก็สามารถลงแมนติธรรมดาครับ 3 รอบ ลงอโพธรรมดาครับ 3 รอบ แมนติเฮลอีก 3 รอบ มันก็จะเป็น 240 แต้มพอดีประมาณนี้เลย ถ้าลงอโพเฮลไม่ไหวนะ เราก็มีอยู่ทางเดียวนะครับ ก็คือลงอย่างละ 3 ครั้งนะ ก็จะได้ 240 แต้มพอดี แล้วก็สำหรับพลังที่แนะนำในการลงเนสดันต่างๆนะครับผมก็จะแนะนำเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวเลเวล 40 นะครับผม ถ้าเป็นแมนติธรรมดานะฮะ แนะนำให้พลัง 15,000 เป็นต้นไปนะครับผม 15,000 ขึ้นไปนะ ถึงจะพอลงแมนติธรรมดาได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นแมนติเฮลครับ แมนติเฮลก็แนะนำเป็นพลัง 20,000 ขึ้นไปนะครับ บวกบวกในที่นี้ก็คือบวกทีมด้วยนะ ทีมต้องพลังพอๆกัน แล้วก็บวกต้องมีฝีมือด้วยนะครับ แมนติเฮลก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัว Apo Normal ครับ CP แนะนำ 18,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Apo Hell เนี่ยต้องบอกว่ายากมากๆนะฮะ แนะนำ CP ประมาณ 23,000 ขึ้นไป บวกแรกนี่ก็คือแบบว่าแนะนำให้เยอะกว่านี้ก็ดีนะครับ บวกที่ 2 นี่คือบวก skill play ด้วยนะฮะ ต้องมี skill play ที่ดีด้วยนะครับ บวกที่ 3 นี่คือทีมต้องมี skill play ที่ดีด้วย ต้องเล่นเป็นด้วยนะครับ ก็เลยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพลังเยอะกว่า 23,000 ก็จะเล่นได้สบายขึ้นนะครับผม ตามนี้นะฮะ แต่ละตัวละครเนี่ยมันก็ 240 แต้มใช่ไหมเนี่ยก็ต้องบริหารกันดีๆนะครับ ว่าจะใช้ยังไง แนะนำไม่ใช้แผนเมื่อกี้นะ คิดมาหลายตลบแล้วเหมือนกันนะ ก็อย่างแผนเมื่อกี้ก็โอเคเลยนะครับ มันจะมีในบัญชีเราสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมแล้ว 1,200 แต้มนะ ก็สามารถเอาไปลงบริหารตัวลงตัวรองกันได้ ประมาณนี้นะครับผม